สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle GoAway วันนี้พี่วิทย์มีกิจกรรมบ้าพลังสไตล์ที่เพื่อนๆชอบนะครับมาฝากทุกคนครับวันนี้พี่วิทย์อยู่ที่ที่สวนสาธารณะสวนลุมพินีครับทุกคนวันนี้เรามาทำกิจกรรมเอ่องัดข้อ มิตรภาพครับอันนี้มาฝึกซ้อมกันนะครับหามุมหาเหลี่ยมแลกเทคนิคกันเดี๋ยวบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวฝากติดตามครับแล้วพี่จะมาแนะนำให้รู้จักกับนักกีฬางัดข้อเขาเรียกอะไรเจนใหม่ๆที่เอ่อมีศักยภาพแล้วมีรูปร่างที่ดีมีพละกำลังที่ดีเดี๋ยวเรามารู้จักน้องๆกันครับว่ารุ่นใหม่ๆมีใครกันบ้างแล้วก็มีประสบการณ์ในการงัดข้อบ้างไหมแล้วก็เคยงัดแข่งขันที่ไหนมาบ้างซ้อมมาเป็นระยะเวลาหลายเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์ให้ก็วันนี้ฝากติดตามคอนเทนต์นี้ครับตอนก่อนจะรับชมคลิปของพี่วันนี้ฝากไว้ก่อนครับปึ๊บตั้มสปอนเซอร์พี่วิทย์ไอรอนเทคที่สุดของความแข็งแกร่งครับสำหรับคนไหนนะครับที่ต้องการจะหาซื้อเครื่องออกกำลังกายเพื่อฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือว่าตัวเองเพื่อให้ออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพนะครับสามารถเข้าไปดูสินค้าตั้งแต่ accessory ไปจนกระทั่งเอ่อ home use fitness use ต่างๆนะครับหรือว่าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เอ่อมีความประสงค์จะมี budget เงินลงทุนนะครับอยากจะลงทุนทางด้านธุรกิจเพื่อสุขภาพสามารถเข้าไปดูสินค้าที่เป็นเกรด commercial เอาไปทำฟิตเนสเอาไปเอ่อเข้าชมรมสโมสรองค์กรฟิตเนสเอ่อหรือว่าเอ่อหมู่บ้านคอนโดอะไรต่างๆก็สามารถทำได้นะครับเป็นโปรเจกต์ฟิตเนสต่างๆก็สามารถเข้าไปติดต่อหรือว่าเอ่อเข้าไปดูสินค้าทดลองสินค้าจริงๆนะครับที่โชว์รูมทั้งเจ็ดสาขานะครับไม่ว่าเชียงใหม่ขอนแก่นเอ่อศรีราชากรุงเทพ แจ้งวัฒนะแล้วก็เอ่อสาขาปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่ที่เอ่อนครราชสีมานั่นเองก็ฝากสะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับ เราเข้ามารับชมคอนเทนต์วันนี้กันครับโอเค ไป กรรมการเข้าได้นะยืนยืนดูได้เลยกรรมการ โอ้โหครับก็จะเอ่ออะไรนะ น้องตูนเคยงัดซุปเปอร์แมทกับพี่วิทย์ไว้เดี๋ยวไงในช่องใหม่อาจจะมีสร้างกิจกรรมสนุกๆแบบนั้นให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ อย่าลืมนะครับสำหรับเอ่อสำหรับอีเวนต์ organize ต่างๆอีเวนต์หรือ organize นะครับที่สนใจจะเขาเรียกกันนะนะจ้างก็คือกิจกรรมการ กิจกรรมการแข่งขันแบบงานงัดข้ออย่างเงี้ยครับไปออกงานต่างๆก็สามารถที่จะเชิญประธานในงานหน่อยครับมา ไม่ตอนนี้ไม่ทราบว่ารับสวัสดีครับอันนี้แนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีครับเอ่อผมชื่ออุ่นนะครับครับ
คุณอุ่น
ครับผม
ปัจจุบันนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นประธานของกิจกรรมชมรมงัดข้อของกลุ่มหนึ่งเลย
ชื่ออุ่น โอ้ ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นพี่เป็นฉายาดีกว่าครับ
ก็
เรียกเป็นฉายาเขาน้อง
ต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
น้องน้องนับถือกันครับ
น้องๆก็ได้ได้มีโอกาสได้ร่วมฝึกซ้อมก็เพราะคุณอุ่นเนี่ยแหละครับเออก็ถือว่าเป็นคนตั้งตัวตั้งตัวตีในกิจกรรมงัดข้ออันนี้ถ้าเกิดมีใครสนใจมีอีเวนต์สนใจก็สามารถฝากติดต่อผ่านคุณอุ่นได้เนาะ
ครับครับ ครับครับ ครับ
เออไม่ทราบติดต่อที่เบอร์อะไรได้ครับหรือว่าเข้าไปติดต่อเพจอะไรแจ้งได้เลย
อ่าเพจนะครับ อ่าเพจเราชื่อว่างัดข้อให้เส้นจมนะครับแล้วเนี่ยครับตามชื่อนี้ครับเป็นโลโก้โลโก้เสื้อตัวนี้เลยครับงัดข้อให้เส้นจมครับ
อ่า อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นหัวเพจให้
ขอบคุณครับผม
แล้วก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อยก็ได้ครับ
อ่าครับ
ขอเบอร์โทร
ศูนย์แปดห้าครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสามสี่ครับ
ครับผมก็กิจกรรมงัดข้อเมื่อสมัยพี่วิทย์ไอ้ที่เอ่อพี่วิทย์มีประสบการณ์ครับพี่วิทย์ได้รับเชิญไปออกงานอีเวนต์เยอะมากคือจริงๆสมัยเนี้ยเนื่องจากมันมีโควิดต่อเนื่องมาสามสามปีซ้อนเนาะ
ครับ
มันก็เลยห่างหายไปตรงนั้นจริงๆแล้วงัดข้อเนี่ยมันเป็นกีฬา
ใช่
entertain มากเป็นกีฬา entertain ประเภทหนึ่งรู้ป่ะตามไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะเอยตามผับตามบาร์เอยเยอะมากเมื่อก่อนนี้ผมไปออกเออก็ฝากสำหรับงานกิจกรรมต่างๆครับถ้าสนใจก็ติดต่อคุณอุ่นได้เลย
อ่า ครับ
เออวันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตคุณอุ่นนะครับมาถ่ายกิจกรรมตรงนี้ด้วย
ครับยินดีครับ
พี่วิทย์งัดเล่นไปแล้วแล้วพี่วิทย์ก็แพ้น้องๆไปแล้วครับเดี๋ยวไงพี่วิทย์ขอฝึกซ้อมแล้วข่าวออกมาร่วมแจมกับคุณอุ่นอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับผมมากครับผมสวัสดีครับ
ที่หมดแล้วโอ้โหแรง
นี่ ติดตามกิจกรรมต่อเลยครับทุกคนอันนี้ก็ถ่ายกันเร็วๆเดี๋ยวพี่วิทย์ก็ไปตัดแบบง่ายๆแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกิจกรรมนะครับ
เก็บไว้แค่เอง
ไป โอ้โหฉีกเลยครับ ไม่เหมือนตอนนั้นวะ เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงน้องตูนสำหรับตอนนี้นะครับแล้วก็ตอนที่งัดกับซูเปอร์แมทที่จำได้ไหม
จำได้ครับ
ตอนนี้กับตอนนั้นเราฟิตมากกว่ากันตอนนั้นกับตอนนี้
ตอนนั้นน่ะฟิตพี่แต่ตอนนี้คือเหมือนแบบมันซ้อมมานานกว่าตอนนั้นไง
มุมดีกว่า
ใช่ครับพี่
อ่าแต่ว่าแรงอาจจะไม่เท่าตอนนั้นว่างั้นอ๋อตอนนี้ก็คือเหมือนกับมีประสบการณ์แล้วก็เทคนิคดีขึ้นนั่นเอง
ใช่ใช่ ใช่ครับพี่
อ่ามาดูประสบการณ์ของน้องตูนครับเอาชนะ power ของวิทย์ได้ไหมไม่เหลือ <laughs> ไปเฮ้ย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 ไม่ เอามามา
แป๊บแป๊บแป๊บ หลุด
อันนี้เล่นๆนะทุกคนยังไม่จริงจังมากนะ มา
นี่ครับมันแบบขาซักก็ได้ไอ้
มัดไวๆมัดไวๆ
เดี๋ยวไอ้นี่นี่เขาไม่ได้นี่ใช่ป่ะ
ใส่พี่แล้วก็แนวกำแล้วกิน
ไม่มันรัดในหัวนี่ป่ะ รัดผิดป่ะ
อ่า
ไม่เป็นไรพี่ถูกแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นแบบมัดแบบไวๆครับพี่
ไม่เป็นไร อ๋อจริงเหรอ
ใช่มัดแบบ
ชิบหายละอ๋อ
แต่แต่ถ้าเพจปล่อยนิ้วอ่ะมัดอย่างนี้ก็ไม่ได้ มันหลุด มันต้องกำ
อ๋อ อ๋อ
ผมปล่อยให้นะ พร้อมพร้อมนะครับ
โอ้โห เรียบร้อยฉีกเลยพยายามจะบิดเคิร์ฟมาไม่มาเว้ย
โอ้โห
โอ้
ไวอ่ะ
ปล่อยเถอะเล่นปล่อย เองไม่ได้เลย
เออ
พร้อมนะ go อืม
โอ้
อืม
แข็งแข็ง
อืมยังยังครับ
โอ้โห ข้อมือข้อมือดี
ลงแล้วครับผม ตาดีมต่อเดี๋ยวผมอยู่หางแถวเอง
ข้อมือดีมาก
แต่ไม่ปล่อยไหมหมดแล้วอะ
อันนี้ขนาดแค่ซ้อมนะทุกคน
ข้อนิ้วข้อนิ้ว
ก็
ไม่ไป
อืม อีเอ้
โอ้ย
ย
แต่แตบอีกแล้วนี่นี่แตบนี้
คือที่พี่ไม่ได้เร็ว
ถ้ามันสดผมว่ามันบิว
<laughs>
มันทะเลาะกัน
แต่บางทีดูในวิดีโอมัน เนี่ย ในวิดีโอมันจะดูช้ากว่า ไม่ใช่มันจะหมายถึงว่า เรามองอ่ะเราจะ
อ้าวเข้าฮุกแล้วจบเลย
มันจะช้ากว่า
จบเลย
โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โหมาหลังๆนี่จบ <laughs> จบ
ชีวิตจัดเลย
เราที่ ก็ตอนนี้ก็มีน้องๆเข้ามาตามมาอีกหลายคนเลยครับเดี๋ยวฝากน้องตูนช่วยสร้างสีสันไปเรื่อย <laughs> น้องๆแต่ละคนก็ซ้อมกันมาดีครับแล้วก็มีความแข็งแรงพอสมควรเลย
เดี๋ยวว่าเอลองจับมือ
ไม่ออก
เอลองจับมือ
อีกไม่ช้าเราจะแข่งคนนี้เยอะเลย
ไม่มีอะไรไม่ได้ซ้อม
ผมเรียนมหาลัยอยู่ เพิ่งมาซ้อมได้
เออ
ไม่ได้ซ้อมเลย ไม่ได้ซ้อมเลยดูมือด้วยไม่ได้
โอ้โห ข้อมือดีมาก
ตัวลอย
เออ ใครชนะยืน
ไม่น่าค้างนานเลย ขอปล่อยมันลอย
<laughs> เอาเอาเชียร์นะครับคุณหนุ่น
จะได้ไม่หมดแรง จบไปเลย
ตู้เป็นไงบ้างสบายดี หน้าเราไม่ใสเด็กอยู่ตลอดเลยวะ
คนหนวดพี่
นอนนอนดีมั้ง พักผ่อนดี ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบแปดปีตุลานี้
ยี่สิบแปด หน้ายังเด็กอยู่เลย หน้าเด็กจริงเนี่ย
ไม่คิดว่าหมดบ้างเหรอเฮ้ยหมดมันต้อง
โหตอนแข่งชัยภูมินะผมฟิตกว่านี้เยอะเลย
อ๋อ
กดพี่เบิร์ดกดเป้
เออเว้ย
กดหมดแพ้พี่บุ๊กคนเดียว ยังจะรู้ ต้านนะพี่ มันมึงฝึก
โอ้ทุกคนดีมากเลย มุมมือแบบไม่เสียเปรียบพี่เลย
ดันโมฟดันโมฟดิโก้ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เอาใหม่เนี่ยมุกเอี้ยวมาใหม่
เหลี่ยมนี่เป็นเหลี่ยม
สุดยอด
ฝึกกันนี่ครับป้าแดง
อ๋อ
โอเค
งัดโคตรไวเลย
ดันโมฟดันโมฟดิโก้
เอ้า
เอาเรียบร้อย เอาเฮ้ย
เอ้ยสวัสดีครับน้องเอ
ไปจิ๋วเอาหน่อยดิ
ไม่ไปอ่ะ
หนักอ่ะ
หนักดิ
เออ
ตรงนี้โคตรหนักอ่ะ
อ๋อ
ไม่เสร็จ อุ้ย เดี๋ยวก็หลุด แตบเลยเปล่าพี่
สแต็ปเลยไหม เอาแตบมา
สูงไม่ได้กำลังไงติดกำลังพี่ไงแต่อย่างเงี้ยมีโอกาสกดมากกว่า
อ๋อไม่แตบ อ๋อ อ๋อมาลองนะ
เอ๊ะดันมูฟดันมูฟดันมูฟเดี๋ยวดิโก้
อัพ อัพ อัพ
หมดได้เปล่า
เอาใหม่มา
ต้องง้างนี่นิดนึงนะเดี๋ยวมาแตบนี่ตก
เออ เออ
แสดงว่านิ้วพี่วิทย์
ถ้าแรงถ้าแรงไม่ล้ำนี่ตก
ไหนลองใหม่ พี่อยากจะจับแบบ full hand ดู จับแบบน้องตูนน้องตูนกดยังไงกดกดนิ้วโป้งลงอ่ะไม่ได้ยกขึ้น
ใช่พี่ ใช่พี่เล่นนิ้วโป้งหนักไง
อ๋อ
ใช้กำลังโคตรน้อยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนมันมันใช้แค่มุมมากกว่า
ใช้นิ้วโป้ง protection ไป
โอเคดันมูฟดันมูฟเดี๋ยวดิโก้ ได้พี่ถนัดกว่าไหม
ไม่ไป
ต้องฝึกก่อนพี่
เออ
ต้องฝึกให้มันชินก่อน
เข้าสี่นิ้วนี่หายเลย
พี่ดู biceps
เย่ฮะ
ดู biceps ดิ
มันทุกคน น้องอะไรนะน้องชะ
น้องน้องดุกชื่อดุกพี่
น้องดุอ่ะ
น้องดุก โอเค ดัน move ดัน move ดัน move ready go
อ๊บ ไอ้นี่ห่างเชีย
อย่าอย่าห่างมากอย่าห่าง
ห่างแล้วพี่ไม่รู้สึกมันแรงไม่หนักอ่ะไป
ไป
อืม
ยัง
อ่ะ
อ่ะ ready go
อ๊บ ไปกดให้ได้
โคตรแข็ง อย่างกับหิน
โอเค
มา
ศอกห่างไปศอกห่างตัวไปศอกมันเปิดเยอะไปแล้วมันไม่มีน้ำหนักตัวช่วย
ลุมลุมลุม อันนี้สายฮุก
อ๋อ
สายฮุกเพิ่งฝึก
ลำปากเลยครับ
อันนี้ คนเมียนมา
อ๋อ
สนใจกีฬาในไทย
เลยผิวพรรณ
โอเค ดัน move ดัน move ready go หนักป่ะพี่หนักอยู่นะ
หนัก
ไอพี่วิทย์ไหวแล้วเนี่ย
อ้อ แข็งเลยแข็งเลยเข้าฮุกไม่ได้
ติดมา เอาแล้ว เอาแล้ว มึงชนะมึงเกิดอ่ะ
นะครับ
เนี่ยดู
ขี้ก็
กูไม่น่าจะชนะพี่วิทย์
ขี้ก็หมดแล้ว
โอ้โหมือโคตรหนัก
ถ้าชนะเกิดอ่ะ พี่พี่พี่วิทย์ขึ้นมา ขึ้นขึ้นมันหน่อยพี่โอเค โอเค โอเค don't move don't move go โอเคจบแล้วแหละ
ไม่ได้อยู่นะไม่อยู่
โอเคครับเพื่อนๆและนี่ก็คือน้องตูนครับแนะนำตัวเองนิดนึงให้เพื่อนๆทราบ
สวัสดีครับผมตูนพระประแดงนะครับเป็นนักกีฬางัดข้อประเทศไทยครับ
นี่อ่ะคือเริ่มงัดข้อมานานอย่างให้เพื่อนๆได้ได้ทราบว่าเอ้ยมันต้องเริ่มแล้วเริ่มมานานแค่ไหนถึงจะเก่งอย่างน้องตูนได้
ประมาณผมเล่นประมาณมกราปีสองพันสิบเก้าครับ
ยี่สิบสาม
ประมาณห้าปีสี่ห้าปี
ห้าปีหกปีห้าปีกว่า ก็น้องตูนเก่งเหมือนขั้นนี้ได้ครับก็คือต้องมาหน้าซ้อมเนาะ
ใช่ครับพี่
เออเพื่อหามุมหาเหลี่ยมแล้วก็ความแข็งแรงต้องบอกว่าตูนเนี่ยเคยซูเปอร์แมทกับพี่วิทย์มาละครั้งหนึ่งตอนนั้นน้องตูนบอกว่าแรงเยอะกว่าตอนนี้แต่ว่าเทคนิคสู้ตอนนี้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ
เออก็ยังไงก็ตอนนี้ครับอยากจะให้น้องตูนฝากกับเพื่อนๆแล้วก็คนที่สนใจกีฬางัดข้อเชิญชวนว่าทำยังไงถึงจะได้มาเป็นนักกีฬาหรือว่าออกกำลังกายแล้วมันได้อะไรบ้างหรือว่าดึงดูดให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาออกกำลังกายประเภทงัดข้อแล้วมันได้อะไร
โอเคครับก็
ฝากเลยครับ
อยากให้มันสนใจกีฬางัดข้อเองครับเพราะตอนนี้กีฬาเนี้ยเป็น เป็นกีฬาที่คนแบบสนับสนุนน้อยมากอะครับคือและแบบส่วนใหญ่คนที่แบบไป go inter ข้างนอกหรือไปแข่งข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่จะแบบ ด้วยใจรักอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าฝากทุนตัวเองด้วย
ใช่ครับ
เออเพื่อไปแข่งแมตช์ต่างประเทศต้องบอกว่ากีฬาทุกประเภทเนาะรวมทั้งงัดข้อด้วยต้องบอกว่าจุดดีของมันเนี่ยคือต้องการให้เราเนี่ยมีวินัยในการฝึกซ้อม
ใช่ครับ
เราจะเป็นคนที่รักสุขภาพรักการออกกำลังกายมันทำให้เรามีวินัยแล้วเรามีสุขภาพที่ดีอนาคตหน้าเราก็มีสุขภาพที่ดีไว้ใช้ตามยามแก่เฒ่านะครับยังไงก็เอาน้องตูนเป็นแบบอย่างแล้วก็ดูฝากดูหุ่นน้องตูนครับสูงเท่าไหร่ครับน้องตูน
สูงร้อยเก้าสิบครับ
เนี่ยประมาณนั้นเลยเล่นแล้วพี่ตัวเล็กไปได้เออน้องตูนนี่สูงร้อยเก้าสิบนะเท่าไหร่
ตอนนี้หนักเก้าสิบแปดครับ
เก้าสิบแปดพี่ตอนนี้หนักแปดสิบห้าครับทุกคนก็เบากันเยอะอยู่ก็ไงก็ฝากติดตามครับเดี๋ยวอนาคตหน้าพี่อาจจะขออนุญาตน้องตูนมา super match กันเดี๋ยวขอเวลาพี่ฝึกซ้อมอีกสักนิดนึงเพราะว่าตอนนี้น้องตูนแข็งกว่าพี่วิทย์เยอะเลยยังไงก็ฝากติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณน้องตูนมากฝากติดตามน้องตูนมาด้วยครับอนาคตหน้าน้องตูนน่าจะถ้าเกิดจริงจังนะพี่วิทย์เชื่อเลยว่าน้องตูนต้อง
ได้ครับพี่
go inter go inter แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้อย่างแน่นอน
ครับผม
เออฝากด้วยครับขอบคุณมากครับน้องตูน
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
มันเหมือนว่ามีแต่โดนคลิปกดอย่างเดียวเลย
ธรรมดา
ทำเลือดช้ำหนองแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย
ศอกอย่ากระโดดนะเมื่อกี้ศอกครับ อย่ายก
อันนี้จะเป็นน้องๆรุ่นใหม่ๆครับทุกคน นี่
เฮ้ยย่า เสียวแขนเลยนะ
โอ้โห น้องคนนี้เข้าฮุกแข็งแรงอยู่ครับเมื่อกี้พี่วิทย์ลองงัดนะน้องเสื้อ
เดี๋ยวจุกมีตักเตือนเมื่อกี้
<laughs>
แล้วน่ามีตักเตือน
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นจริงจังอยู่กูซ้อมอยู่
โค้ชโค้ชประกบ โคตรโหดอะ โคตรโหดนะแล้วเมื่อกี้จุกจุกตักเตือนเหรออะไรนะ
อย่านะอย่านะ อย่านะ
เลยกดเลยเหี้ยเดี๋ยว
อย่าเป็นอย่างที่คิดนะ <laughs> พี่อาจอยู่ <laughs> ไม่ใช่อะไร
เฮ้ยสูสีว่ะ
เออ เขาไม่เอาฝรั่งหรือว่าเขางัดไม่เป็นเขาไม่เอา
ด้วยนะ เออนี่โค้ชมึงเป็นกรรมการเลยไอ้ดุก
โค้ชติวด้วยนะ เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งกรรมการ โค้ชมานี่ให้เลยนะ
มามามึงคางมึงจะชนมือกูทำไมล่ะ
ตอนมึงโหดขึ้นมึงทรงผมใหม่
เฮ้ยคางมึงอ่ะ
ตัดผมแล้วทรงพลังเลย
ดันมุฟดันมุฟดันมุฟไปจู
โอ้โห ว้าว
มึงต้านเมื่อกี้ดู
<laughs> ชิงเลยเว้ยชนะเสร็จไปเลยเว้ย ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ช่องพี่ด้วย
โอ้
ศึกประวัติศาสตร์มาครับ มา
นี่เพิ่งไปแข่งมาด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์น้องเอกัน
เพิ่งไปแข่งมาที่สิงคโปร์ได้ชัยชนะ
นะจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์ด้วยนะได้ไหมครับอ่ามา
ได้ครับผมได้ครับผม
ทดสอบไบเซ็ปหน่อยพี่วิทย์
มามา จัดไปไปเสร็จเงี้ยเข้าฮุกใช่ไหม
อันนี้
ใช่เข้าฮุกเข้าฮุก
โอเค
เอาจริงนะ
เอานะ
เอาจริงเอาจริง
โอเค
ดัน move ดัน move ดัน move ไปดิโก้
เออเออ เออ เออ
ไปกดได้ไหม หนักไหม
เออ
ไป
เออ เกิด
หายใจด้วยหายใจหายใจ
เฮ้ เอ้
แผนพระเจ้ากับไปเสร็จพระเจ้า
เก้
ไปไปแล้ว
เก้ เก้ เอ็นเลย ไปเลยเออ
มีเล้าด้วยมีเล้า
เออ เออ ไปเลยอ้าว โอ้ โอ้ เย็ดเคฮุกอย่างเหนียว ยอมเลยความเหนียว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอสัมภาษณ์น้องเอหน่อยครับสุดยอด พักก่อนไม่ไหวแล้วคอย เดี๋ยวเดี๋ยวหายเหนื่อยก่อน ครับทุกคนตอนนี้พี่วิทย์ก็อยู่กับน้องเอแล้วครับบุคคลที่ชนะพี่ได้เมื่อสักครู่นี้ครับอ่าแนะนำตัวเองหน่อย
โอเค สวัสดีครับ ผมชื่อ เอ นะครับผม ก็เล่นกีฬานี้มาประมาณ เก้า ปีแล้วครับ ก็ชื่นชอบในกีฬางัดข้อครับผม
เออเจ้าพ่อเจ้าปู่นี่เริ่มต้นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับที่มาเข้ามาเล่นงัดข้อ
ก็ ประมาณ สิบห้า สิบห้า สิบหก ครับผมประมาณนั้น
สิบห้าสิบหกเคยบาดเจ็บหนักๆอะไรไหม
ก็เส้นเอ็นใต้ศอกข้างขวาลั่นครับผม
เคยมีเจ็บเคยมีเจ็บอยู่
ใช่ใช่
แล้วอยากจะแนะนำน้องๆไงถ้าเกิดบาดเจ็บเราดูแลตัวเองหรือว่าควรจะหยุดยังไงแนะนำได้ครับ
ถ้าในกรณีเราบาดเจ็บพวกเส้นเอ็นอ่ะอันนั้นแนะนำว่าให้เราพักครับผม และกินพวกคอลลาเจน
เออ เออ
พวกคอลลาเจน พวกวิตามินซีแล้วแล้วก็พวกธัญพืชมันจะช่วยได้เยอะละเวลาเราซ้อมนะครับ อย่าไปเล่น ส่วนที่ว่ามันเจ็บ ให้เราเล่นมุมอื่นไปก่อน
เออ เลี่ยงมุมอื่นนะเนาะ
ใช่ เพราะว่าอันนั้นส่วนตัวของผมอ่ะพอมันหายเจ็บปุ๊บมันจะเหนียวขึ้น
เออ
คือมันจะแข็งขึ้นแล้วเรามันเราจะเหมือนแบบ
มันเป็นธรรมดาเหมือนการเล่นเวทนะเนาะคือกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นเอ็นที่มันเกิดการเอ่อ
ใช่ใช่ครับผม
recovery กลับมาเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายมันแข็งแรงหรือกล้ามเนื้อแข็งแรงหรือเส้นเอ็นแข็งแรงขึ้น
ใช่ใช่ครับผม
อ่า ได้ข่าวว่าล่าสุดเนี่ยได้มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะทัวร์นาเมนต์ไป fight match อยู่ที่ต่างประเทศด้วยแนะนำหน่อยว่าเคยได้ตำแหน่งหรือว่าไปได้แชมป์อะไรมาบ้างป่ะ
ใช่ใช่ อ๋อถ้าตำแหน่งแชมป์ยังยังไม่เคยได้ครับผมก็คือจะมีแค่ไปแข่งที่มาเลเซียอย่างเงี้ยก็จะติดแบบ top แปดเนี่ยก็จะมีแบบได้รางวัลมานิดหน่อยครับผมแต่ว่าถ้าแบบว่าเป็นตำแหน่งใหญ่ๆนะผมยังยังยังระดับยังไม่ถึงครับผม
เออ อันนี้พี่วิทย์อยากทราบคือพี่วิทย์ไม่เคยไปแข่งต่างประเทศอยากจะถามเผื่อสำหรับใครที่แบบอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้นักกีฬาประเภทนี้
อ่า ครับผม อ่า
เราเราเดินทางไปเนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเรา support เองหรือว่าเราหาสปอนเซอร์
อันนี้เอาจริงๆ support เองครับผมก็คือออกออกทุนเองหมดเลยครับพวกนี้
อ่า อ่าอันนี้พี่วิทย์ขอพูดนิดนึงนะครับสำหรับนักกีฬางัดข้อในประเทศไทยปัจจุบันมีเยอะกลุ่มเยอะประเภทมากเนาะหลายๆจังหวัดก็มีกิจกรรมน้องๆเนี้ยมารวมกลุ่มซ้อมกันจริงๆแล้วนักกีฬาที่มีฝีมืออย่างน้องเอเนี้ยอย่างเด็กรุ่นใหม่เนี้ยที่หลายๆคนที่สามารถที่จะพัฒนาจนเป็นถึงขั้นโปรได้
ครับผม ครับ
ซึ่งเขาขาดโอกาสหรือว่าขาดทุนทรัพย์ในการที่จะเติบโตและไปแข่งขันต่างประเทศเนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากจะสนับสนุน support เด็กๆพวกเนี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาสู่นี่เลยได้ข่าวว่าทำช่องแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะอาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็น
อ่า
ประธานกลุ่มหรือนายกสมาคมกลุ่มนะ
โอ้
แนะนำหน่อยเขาทำช่องทำกลุ่มอะไรอยู่
ถ้าตอนนี้ถ้าเพจนะครับตอนนี้ก็จะทำเป็นเพจงัดข้อให้เส้นจมอยู่ครับผมก็คือ
อ่าแล้วช่อง
ส่วนช่อง YouTube ก็จะเป็นเอ่อ Arm Wrestling Thailand by ยู เอฟ โอ เอ ครับผมหรือถ้า
อ่าพี่ขึ้นให้หน้าจอเลย
ถ้า search ง่ายๆก็พิมพ์ว่า ยู เอฟ โอ เอ ใน YouTube แค่นี้มันจะขึ้นเลยครับผมก็คือจะเป็นชื่อช่องผมเลย
อ่า พี่ขึ้นขึ้นให้หน้าจอเลยครับทุกคนปังสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่อยากสนับสนุนก็เขาเรียกอะไรนะติดต่อไปที่ประธาน
โอเคขอบคุณครับ
เอ ได้เออเป็นคนจัดตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาก็ให้เบอร์โทรไว้สักนิดหนึ่ง
อันนี้เบอร์โทรเหรอครับ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ครับผมแต่ว่าเอาจริงๆในกลุ่มแบบงัดข้อให้เส้นจมอาจจะไม่ได้มีผมคนเดียวครับผมก็คือจะมีหลายๆคนช่วยกันทำอยู่
อ่า อ่ามีพวกเพื่อนมีพวกทีมงานอะไรต่างๆก็สำหรับทงลงทงนี่อะไรก็ติดต่อที่เบอร์นี้ได้เลยโอเควันนี้ขอบคุณน้องเอมาก
ใช่ใช่ครับผม <laughs> โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับน้องเอ
ขอบคุณมากครับผม
ฝากติดตามน้องๆด้วยครับทุกคนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับทุกคนและนี่ก็คือกิจกรรมของสมาคมงัดข้อของเราจากประธานอุ่นนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมซ้อมอยู่ที่สวนลุมนะครับผมวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพี่วิทย์นะครับเดี๋ยวน้องๆก็จะซ้อมต่อหลังจากนี้แต่พี่วิทย์อยากจะขอให้ทุกคนช่วยฝากฝังไว้อย่างหนึ่งสำหรับกีฬางัดข้อตัวนี้ใครจะมีกิจกรรมไปแข่งอะไรยังไงหรือว่าชวนชวนมาเข้ากับชมรมเราที่ไหนได้ยังไงบ้างให้เบอร์โทรหรือว่าให้สถานที่ติดต่อไว้ได้ครับ
ครับ ครับ
เชิญ
ก็ครับช่องทางนะครับก็ฝากติดตามในเพจของเรานะครับอ่าเพจชื่อว่างัดข้อให้เส้นจมนะครับ นะครับผมตามโลโก้นี้เลยนะครับ search
ฝากฝัง
ครับ search ใน YouTube ว่างัดข้อให้เส้นจมก็จะเจอเพจของเรานะครับก็
แล้วก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ต้องการสนับสนุนหรือว่าต้องการที่จะเชิญสมาคมกีฬางัดข้อของเราต่างๆเนี่ยไปร่วมงานอีเวนต์ไปทำกิจกรรมโชว์ต่างๆก็สามารถติดต่อมาได้ที่อาจารย์อุ่นเลย
ครับผม
อ่าก็ที่เพจหรือว่าเบอร์โทรติดต่อได้
ครับ
โอเคต่อไปครับ
ก็ผมไม่รู้จะฝากอะไรฝาก TikTok แล้วกันครับ พักควิน underscore T นะครับ ใครอยากได้สไตล์งัดข้อแบบเจ๋งๆเฟี้ยวๆก็ติดตามผมนะครับผมครับ
อ่านึกว่ากิจกรรมจีบสาว
อันนี้อันนี้ขึมอันนี้ก็ขึมปล่อยเข้าไปโอเคส่วนผมส่วนผมนะจะฝากก็คือจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ก็จะเป็นชื่อช่องเอ่อ Arm Wrestling Thailand by ยู เอฟ โอ เอ นะครับผมหรือว่า search แค่ ยู เอฟ โอ เอ ก็จะขึ้นเลย อันนี้ก็คือจะรวมแบบคอนเทนต์แบบเวลาซ้อมหรือเวลาแบบมีมาซ้อมงัดเล่นอะไรเงี้ยก็คือจะรวมคลิปไว้ที่นั่นครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ
มีใครจะฝากฝังอะไรไหมครับมีใครจะเตือนอะไรก้าวเข้ามา
กังฟูอะไร
อ่า และก็โอเคทั้งหมดนี่ก็คือโฉมหน้าของนักกีฬาส่วนหนึ่งของเทรนใหม่ๆนะครับที่เป็นน้องๆรุ่นใหม่ๆที่ตามพี่วิทย์มาก็ทุกคนก็พัฒนาตัวเองจนเก่งแล้วก็สามารถเป็นตัวแทนพี่วิทย์แล้วก็ไปแข่งขันต่างประเทศได้ดีกว่าพี่วิทย์ด้วยซ้ำฝากสปอนเซอร์แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับสนใจจะสนับสนุนสร้างกิจกรรมอะไรทั้งในประเทศต่างประเทศก็ติดต่อมาทางสมาคมของแต่ละท่านได้ครับเดี๋ยวพี่วิทย์จะขึ้นมาที่หน้าจอเลยไม่ว่าจะเป็นของเอ่อของน้องเอแล้วก็ของอาจารย์อุ่นนะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้กิจกรรมวันนี้ก็สนุกสนานมากครับพี่วิทย์ก็มาร่วมแจมกับน้องๆก็ได้ประสบการณ์ครับแล้วพี่วิทย์สัญญาว่าอนาคตหน้าจะฝึกซ้อมมามาสร้างสีสันให้ให้กับคุณผู้ชมแต่หลักๆของช่องพี่วิทย์ไม่ใช่กิจกรรมงัดข้อโดยตรงนะครับถ้าเกิดใครชอบกีฬางัดข้อจริงๆจังๆส่วนตัวเลยติดตามได้ตามเพจของน้องๆเลยไปแล้วครับทุกคนวันนี้ขอบคุณมากที่ตามรับชมพวกเราโอเคนะครับไปเย้